ข่าวเกมมือถือวันนี้มาแล้วจ้าประจำวันที่ 7 กันยายน 2565 วันนี้มีข่าวอะไรเด็ดๆน่าสนใจบ้างไปดูกันเลยครับ หลังจากที่เปิดรอบ soft launch ให้ได้ชิมลางก่อนหน้านี้ในบางประเทศในที่สุดครับเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการครับกับ Yu-Gi-Oh! Cross Duel เกม Card Battle จากอนิเมะเรื่องดังของโคนามิล่าสุดครับประกาศข่าวดีเปิดให้บริการตัวเกมอย่างเป็นทางการบน iOS และ Android Store ต่างประเทศแต่ที่น่าเสียดายสุดๆครับไม่เปิดบริการใน store ไทยแต่ก็คิดในแง่ดีก่อนครับอาจจะไล่ตามมาในเร็วๆนี้ก็เป็นได้ถ้าเกิดว่าหากรีบเล่นนะครับสามารถไปโหลดเล่นผ่าน store ต่างประเทศก่อนก็ได้นะครับ ข่าวดีสำหรับคนชอบสายอึมนะครับอย่าง Nikke The Goddess of Victory ตอนนี้ทำการเปิดให้ลงทะเบียนบน store ไทยกันแล้วครับผมโดยทาง Level Infinite นะครับได้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผ่านทั้งบนระบบ Android และ iOS เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยข้อมูลบน App Store ครับระบุว่าตัวเกมมีแผนจะเปิดให้บริการราวๆวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ซึ่งหาก Official มีการประกาศยืนยันแล้วจะกลับมารายงานให้ทราบกันอีกครั้งนะครับ เกมเก่าเอามาเปิดใหม่นี่เรียกว่ามีกันบ่อยมากเหลือเกินครับและนี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายคนอาจจะเคยผ่านหูผ่านตามมาแล้วในชื่อเก่าว่า I Love Fantasy ที่เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าเป็น Oasis Bistro เกม RPG Style Management บริหารร้านที่ได้ทาง AU Game นำมาเปิดให้บริการเฉพาะในระบบ Android Store ไทยเท่านั้นครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากหวนรำลึกของเก่าๆก็ลองไปแวะโหลดมาเล่นกันได้และเวอร์ชันนี้ยังไม่มีภาษาไทยเล่นเป็นอังกฤษล้วนๆไปก่อนนะครับ หลังจากปล่อยให้เล่นในโซนประเทศเพื่อนบ้านไปเมื่อช่วงต้นปีและเปิดให้ลงทะเบียนโซนไทยไปเมื่อไม่นานที่ผ่านมาในที่สุดถึงเวลาเปิดให้บริการกันแล้วครับกับ Infinite Magicraid เกมแนว Strategy RPG Style Turn Based โดยตัวเกมนะครับเปิดให้บริการตัวเกมอย่างเป็นทางการแล้วทั้งบน iOS และ Android 2 ระบบ Store ไทยที่สำคัญยังสามารถปรับใช้งานภาษาไทยภายในเกมได้อีกด้วยใครติดใจมาตั้งแต่ฝั่ง store นอกได้เวลาออกไปบวกกันแบบไม่ต้องมุดแล้วนะครับ ได้เวลาต้อนรับ skin ใหม่ครับกับ Krasue Marja skin ผีไทยตัวแรกของเกม ROV ที่จะแจกฟรีในวันที่ 10 กันยายนนี้มาพร้อมกับหนังสั้นสุดสยองซึ่งนำแสดงโดยนักแสดงสาวสวยมินนี่พันธิราและแจ็ค The Ghost Radio มาเพิ่มความหลอนแถมยังอัดแน่นไปด้วยกิจกรรมภายในเกมที่แจกอีโมถาวรฟรีเปิดให้ใช้ skin ผีและเล่นฟรีทุกฮีโร่พร้อมให้เล่นโหมดบันเทิง 8 โหมดด้วยกันนะครับโดยสำหรับกิจกรรมพิธีเรียกกระสือเพื่อรับ skin Krasue Marja ถาวรฟรีก็แค่สะสมเครื่องเซ่นสำหรับอัญเชิญผีกระสือให้ครบ 16 ชิ้นมาแลก skin ใหม่ Krasue Marja ตั้งแต่วันที่ 3 กันยายนไปจนถึง 11 กันยายนนี้นะครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวเกมมือถือประจำวันนี้ที่เรานำมาฝากกันใครชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube ของ Mustplay กันไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ